โอ้ย เราไม่ได้เอาบัตรมานะ ไม่ได้เอาบัตรมาของเท่นะ อันนี้ไม่ได้โกหก แฟตแบงค์
โหลดยุทธวิธี ตรวจสอบ เริ่มภารกิจได้
เริ่มภารกิจแล้วครับฟู เออ เราเราเป็น คนไม่ดีบ้าง เพราะเราเป็นคนดี เอ้ย ฮันนี่บีฮันนี่บีมาฮันนี่บีมา ฮันนี่บีมาเกาะเราฮันนี่บีเกาะเรา ฮันนี่บี ฮันนี่บีมันอยู่ไหนอะ ตรวจสอบเริ่มภารกิจได้ โอ้โหเปิดไมค์อยู่ มันเห็นมันเห็นเราไหมวะ
สมน้ำหน้ารวมปากจริง
อะไรเมื่อกี้อยู่ไหนกันอะเมื่อกี้อยู่ไหนกันเหรอ
เรา เออห้องคนขับอ่ะ
ฮันนี่บีเกาะเราหน่อยดิฮันนี่บีอะ ขอขอฮันนี่บีสองตัวเลย ทำไมเขาไม่พูดอะไรกันอีกแล้วอะ ขอฮันนี่บีหน่อยฮันนี่บี ไอชมพูทำนายเราเมื่อกี้เราไม่น่าไปอยู่ใกล้มันเลย เออสงสัยส้มครับสงสัยส้มครับ
มาสงสัยคนนี้เนี่ย เราก็เดินมากับฟ้ามีนะ
เราเราว่าสีชมพูอ่ะคนดี คงไม่เห็นเราเหรอ เออพี่บีเกาะเราหน่อยฮะนี่บีอ่ะ นายใช่ฮันนี่บีหรือเปล่าเพื่อน ฮันนี่บีหรือเปล่า เขาไม่ใช่ฮันนี่บี ว้าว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  เราไปฆ่าไอ้ทองก่อน รอนะ รอทอง เร็วๆเพื่อน ปาดเลย เราดักรอหน้าห้องเลยดีกว่า เดี๋ยวถ้าใครมันมานะ ก็เราเลย เออฮันนี่บีมาเกาะเราหน่อยสิฮันนี่บีอ่ะ เออไอ้น้ำเงินฮันนี่บีว่ะ
เราไม่ได้เป็นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เราไม่ใช่แฟดแบงค์เมื่อกี้เราเดินมาแล้วเราเราโดนแฟดเหมือนกัน เออข้ามไป
สีชมพูเราไม่ใช่ฆาตกรใช่ไหม
มันก็เหลือมิ้นแล้วแหละ มันเหลือสีฟ้ามิ้นแล้ว
เป็นนักสืบ เรากำลังหาศพเพื่อสืบอยู่เนี่ย เรากำลังหาศพอยู่
เมื่อกี้ผมซามูไรนะ
เพื่อสืบ
ซามูไรนะ เฮ้ยเราจะรอดปะเนี่ย
เราเห็นศพแล้วอ่ะกำลังจะเข้าไปกด กำลังจะเข้าไปสืบ แล้วอะไรนะก็ report
สงสัยสีฟ้ามิ้นสงสัยสีฟ้ามิ้นครับ เอ่อโหวตสีฟ้ามิ้นไปเลยปะ เออฟ้ามิ้นฟ้ามิ้นโอ้ฟ้าแล้ว
น้ำเงิน
ไปแล้ว สีน้ำเงินเกาะเรา สีน้ำเงินเกาะเรา น้ำเงินเกาะเราหน่อย น้ำเงินเกาะเรา โอเค แค่นั้นแหละ
เหลืองไม่ใช่แต่ว่าสี
ภารกิจสำเร็จ
โอเคครับ ทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ติดตามผมด้วยล่ะ